สวัสดีครับ พบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ ผมยังอยู่กับ นะคุณเอกภพนะครับ แล้วก็น้องหนึ่งนะอันนี้ก็จากบริษัทกรีนลีฟนะฮะก็เรามาดูสวนทุเรียนนะฮะ ปัญหาอันหนึ่งของทุเรียนนะก็คือการแตกใบอ่อนในระหว่างที่เขาติดผล นะพอแตกใบอ่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
คือถ้าอาหารในต้นนะครับ ถ้าใบอ่อนมันเยอะเนี่ย สิ่งแรกเลยพืชทุกชนิดเลยนะครับ การสังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะสังเคราะห์แสงที่ปลายใบ แล้วพอสังเคราะห์แสงเสร็จ เขาจะนำพาอาหารผ่านท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยไปเลี้ยงที่ยอดอ่อนก่อน
อ่า
ครับผม
เสมอนี่คือทฤษฎีการเคลื่อนย้ายของพืช
ครับ อ่า
เสร็จแล้วถ้าเมื่อเลี้ยงใบอ่อนเสร็จมันถึงจะกลับไปเลี้ยงที่ลูก
อืม
ดังนั้นเมื่อสวนหลายสวนเนี่ยพอมีลูกอ่อนนะครับ หรือดอกกำลังอ่อน หรือบางช่วงนี้ติดหัวกำไล หรือว่าติดในช่วงหางยาไหมแล้วรัดใบอ่อนออกมาอย่างที่ผ่านมาในเมืองจันทบุรี
ครับ
เดือนกุมภามีนาเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายสวนก็ใช้วิธีการโดยการ เร่งใบใบอ่อนให้เป็นใบแก่
อ่า
ลักษณะอย่างสวนของพี่เอกเนี่ยด้วยความที่สวนพี่เอกเนี่ยเขาทำชุดใบมาสามชุด
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเขามืออาชีพพี่เอกเก่งมากเขาทำชุดใบสามชุด
ครับ
เวลาเราดูใบเนี่ยว่าสมบูรณ์ดีแค่ไหนเนี่ยเราดูง่ายๆ โดยดูที่ลักษณะใบทุเรียนเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะหมอนทองมันเห็นชัดนะครับ
ครับ อ่า
ใบมันตั้ง
ครับ
มันไม่ห้อยอย่างนี้ มันตั้งรับแสงแดด
อืม
แล้วที่สำคัญคือมันเงา
ครับ ครับ
มันเลื่อมเงา
ครับ
ใบใหญ่อวบเลื่อมเงา อันนี้คือสภาพของใบที่ดี
ครับ
แล้วพี่ก็ทำมาสามชุด พอเราทำมาสามชุดแล้วเนี่ย
ให้เห็นต้นสมบูรณ์
ใบแก่มันเพียงพอที่มันสะสมอาหารมาเลี้ยงใบอ่อน แล้วก็เลยไปเลี้ยงลูกได้
อืม
แต่ถึงขนาดเนี้ยมันก็ยังมีร่วงบ้าง เพราะว่าธรรมชาติก็คัดสรรนะครับ
ครับ
ครับผม
อ่าคัดสรรลูกที่มันไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยมันก็เลยร่วงไป
ครับ อ่า
แต่วิธีการแก้ของพี่เอก
ครับ
เขาใช้วิธีการเร่งใบอ่อนให้เพสลาดเร็ว
ครับผม
ลักษณะจะเห็นว่าอันเนี้ยใบมันลักษณะเป็น เป็นใบหางดาบ แต่มันแก่แล้ว มันเริ่มเพสลาดแล้ว ในขณะที่ถ้าทั่ว ๆ ไปเนี่ย ใบลักษณะเนี้ยมันยังไม่เพสลาดนะครับ อันนี้คือยังเป็นใบอ่อนอยู่
ครับ
การที่มันหุบอยู่นะมันมันไม่เปิดสังเคราะห์แสง
อ่าครับผม
มันก็จะใช้อาหารแล้วก็สิ้นเปลืองอาหาร
อืม
แต่ถ้าอย่างเนี้ยต่อให้มันเป็นใบเล็ก ๆ
ครับ
แต่มันไม่กินอาหารแล้ว มันทำงานแล้ว
เขียว
มันทำงานแล้วครับ
ฮะ
ทำงานแล้ว
มันคือมันเป็นพลังงาน มันทำงานแล้ว
ครับ
วิธีการแก้ของพี่เอกเนี่ยเขาใช้กระตุ้นโดยกระตุ้นเพื่อเร่งให้มันแก่
กระตุ้น
ซึ่ง
ใช่ครับ
ไอการกระตุ้นอันนี้ผมไม่ขอกล่าวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไป
ครับ
<laughs> จะไปถือว่าเป็นการโฆษณาอะไรอย่างนี้เราถือว่าเรามาใช้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสารเมบิคอต
อ๋อ อ่าเมพิคอต
ศูนย์ห้าสองสามสี่เพื่อยับยั้งเอ
ครับ กดใบ
อ่าเพื่อกดใบ
กด ลดการดูดธาตุไนโตรเจน
ลด ใช่ครับศูนย์สี่สองห้าหก
นะ
ที เคพี
อ่า
พี
ครับ
หรือว่าแมกนีเซียมแต่สไตล์ของพี่เอกใช้แมกนีเซียม
ครับ
ใช้แมกนีเซียมร่วมกับศูนย์ยี่ห้าสามสิบ
อ่า
อื
ดีแล้วดีแล้ว
มันแล้วแต่สูตรครับ
มครับ
แต่บังเอิญ
ก็ก็ก็แล้วแต่สวนเนาะ
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าบังเอิญของพี่เขาเนี่ย
แล้วแต่เทคนิค ครับ
ใบเขาพอ
ครับ
ครับผม
เขาก็เลยเร่งมันก็เลยไม่ได้มีปัญหามากครับอ่ามันก็เลยลดการหลุดร่วงได้ในระดับหนึ่งครับ
อ๋อครับผม ครับ อ่า ครับ เมื่อกี้ฟังดูแล้วเนี่ยว่าเรา เอ่อแก้ไขปัญหา นะครับ โดยอาจจะใช้ สารควบคุมการเจริญเติบโต
อืม
ที่ไป ลดการแตกใบ หรือทำให้ใบเนี่ยมีสีเขียวหรือแก่เร็วนะฮะมันมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
ก็จริงๆมันยังมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือการถ้าบางส่วนเขาเรียกว่าปลิดใบอ่อน
ครับ ครับ
บางส่วนเขาก็เรียกว่าเด็ดใบอ่อน อ่าก็คือการเด็ดยอดอ่อนๆให้มันร่วงไป
อ่า ครับ
โดยการใช้สารเคมีเข้มข้น
อ๋อ
ซึ่งสารเคมีเข้มข้นอ่ะมันก็จะมีสองแบบ
ครับ
หลายส่วนก็คงรู้จักตัวเมพิพัฒน์คลอไรด์
ครับ
ถ้าใช้ในอัตราสูงวันรุ่งขึ้นเนี่ย มันแห้งแล้วมันหลุดไปเลย
ไม่นะ
อ่า
ครับ
กับอีกวิธีหนึ่งมันจะมีตัวยาบางชนิดที่มัน toxic ต่อใบอ่อน
ครับ
เช่นไดเมโทเอต
ครับ
กลุ่มยาไดเมโทเอตมันค่อนข้างร้อน
ครับ
ใช้ในอัตราสูงมันก็ทำให้ ใบอ่อนเนี่ยร่วงได้เหมือนกัน
ครับ
อ่า มันเป็นวิธีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วิธีการที่เราทำให้ใบอ่อนมันร่วงเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะมาอีกชุดหนึ่งเป็นใบอ่อนใหม่ เพราะโดยธรรมชาติของมันมันจะสร้างใบชุดใหม่ออกมา
ครับ ครับ
แต่วิธีของพี่เอกถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง คือแทนที่จะไปปิดของมัน
อืม
พี่เอกใช้วิธีเร่งให้มันแก่ไปเลย พอเร่งให้มันแก่ไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะเว้นระยะในการแตกใบอ่อนเนี่ยไปอีกหลายวันประมาณถึงยี่สิบกว่าวันเลยอ่า
อ่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าฟังดูแล้วเนี่ยนะคือเกษตรกรเนี่ย ก็ลองศึกษาแนวทาง
ครับ
แล้วก็เลือกแนวทางที่เหมาะสมที่สุด สำหรับสวนของเรานะครับคือเรื่องของการใช้สารควบคุมการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะเรื่องของความเข้มข้นเรื่องของสภาพ อากาศนะเรื่องของวิธีการ หรือจำนวนครั้งในการฉีดพ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยได้ลองทดลองศึกษาก่อนแล้วก็ทดลองนะผมว่าถ้าทำอย่างเงี้ยถ้ามันดีแล้วเราค่อยขยายผลนะครับ ครับก่อนส่งท้ายเนี่ยอยากจะสรุปให้ท่านผู้ชมนะ คือเมื่อกี้นะครับ เพื่อนเอกนะครับกับน้องหนึ่งได้คุยถึงประเด็นในเรื่องของการแตกใบอ่อนของทุเรียนหรือแตกใบอ่อนของพืชเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างผลเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่จะใช้อาหาร ใบเนี่ยจะเป็นแหล่งที่จะสร้างอาหารนะครับในขณะเดียวกันถ้ามีการแตกใบอ่อนออกมา ใบอ่อนเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างอาหารได้ก็ต้อง ใช้อาหารจากใบแก่ซึ่งก็จะเกิดการแข่งแย่งระหว่าง ผลกับใบอ่อนก็จะทำให้ผลเนี่ยร่วงหรือบางทีก็บิดเบี้ยวใช่ไหมฮะ
กับใบอ่อนใช่ ครับ
เมื่อกี้ก็มีวิธีที่จะแนะนำว่าเอ๊ะต้อง ทำยังไงให้ใบมันแก่
ครับ
นะครับหรือลดการ
แตก
แตกแต่ลดการแตกใบ
หรือ หรือยับยั้งการแตกเลย
ยับยั้งการแตกใบอันนี้ก็
อยู่ที่การผสม
ก็เป็นหลักการนะนี่ผมว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะที่เกษตรกรหรือท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ในสวนของตัวเองแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะอย่างที่ผมเคยคุยนะว่าเกษตรกรก็ต้องเป็นนักทดลองด้วยนะเราฟังอย่างนี้เราลองลองเอาไปทดลองลองประยุกต์ดูถ้าถ้าใช้ได้ผลเราก็ขยายผลต่อนะครับก็ต้องขอบคุณนะทั้งน้องหนึ่งแล้วก็เพื่อนเอกนะครับ
ใช่
ก็ขอบคุณนะครับ ก็พบกับเกษตรสุข by Pawin นะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ